ค่ะก็งานในโครงการทุนศิลป์ครั้งนี้นะคะก็จะเป็นในหัวข้อเรื่องของโครงการ Nostalgia ก็คือโครงการที่ดิฉันมีความรู้สึกหวนคำนึงถึงเรื่องของอดีตที่ผ่านเลยมาค่ะซึ่งมันมีความสำคัญกับความทรงจำที่อยู่ภายในเพราะว่ามันคือแรงขับเคลื่อนหรือแรงกดดันต่างๆที่ทำให้คนเราหรือศิลปินเนี่ยมีวิถีทางที่จะทำงานศิลปะที่สื่อแสดงออกให้เห็นถึงอารมณ์ความรู้สึกที่ แสดงออกถึงความรู้สึกที่อยู่ภายในของตัวเองอะค่ะออกมาในเชิงศิลปะในงานชุดนี้ก็จะเป็นลักษณะของงานที่เน้นลักษณะงานที่ตัด ใช้งานหัตถกรรมอะค่ะถักทอดุนนูนมีงานปักงานถักงานโครเชต์แล้วก็งานภาพพิมพ์นะคะนำมาผสมผสานกันโดยใช้ขบวนการทางเทคนิคงานแบบงาน handcraft ของผู้หญิงอะค่ะแบบโบราณนำมาประยุกต์หลอมรวมกันให้เกิดเป็นงานร่วมสมัยอะค่ะที่สื่อให้เห็นถึงความหวนรำลึกหรือว่าความโหยหากับอดีตในช่วงเวลาหนึ่งที่มันเคยมีความสุขหรือว่าเคยมีความทุกข์ที่ย้อนกลับคืนมาหาตัวเราอะค่ะ ในส่วนในชุดอันที่เป็นลักษณะงานของลูกก็เช่นเดียวกันค่ะเพราะว่า ลูกของดิฉันเนี่ยก็ปัจจุบันนี้เติบโตแล้วนะคะเป็นอายุ8ขวบแล้วแต่พอเราหันกลับไปดูรูปลูกในสมัยที่เขาเพิ่งเกิดอะค่ะหรือว่าตอนที่เขายังเด็กอยู่เนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราได้ยินเสียงหัวเราะเห็นรอยยิ้มของเขาเห็นท่วงท่าการเจริญเติบโตทุกช่วงวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดมันเป็นความรู้สึกที่อยู่ในความทรงจำที่มันพิเศษมากๆซึ่ง เรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยโชคดีเหลือเกินที่ได้มีโอกาสแห่งความเป็นแม่ค่ะเพราะความเป็นแม่นั้นมันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่อะ หนึ่งครั้งในชีวิตของผู้หญิงเนี่ยดิฉันว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดนะคะแล้วพอเขาเกิดมาเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าภาพความทรงจำที่แม้เราหลับตาไปเนี่ย เราก็จะสามารถหลับตาแล้วเห็นลูกตัวเล็กๆที่เราอุ้มอยู่ในอ้อมแขนได้นะคะแล้วก็อบอุ่นไออุ่นต่างๆที่มาจากการที่เราเห็นเสื้อผ้าหรือของเล่นหรือสิ่งต่างๆที่เราเย็บให้เขา หลายชิ้นที่นำมาประกอบในงานชุดนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดิฉันทำให้ลูกนะคะคือเย็บขึ้นมาด้วยตัวเองอย่างเช่นการเย็บเสื้อให้ลูกการถักเสื้อให้ลูกเสื้อหนาวให้ลูกหรือการทำของเล่นให้ลูกการถักโครเชต์เป็นลักษณะสัตว์ต่างๆให้ลูกก็ล้วนแล้วแต่เป็นการกระตุ้นเตือนว่านี่นะเราได้เคยกระทำหรือทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อให้ลูกแล้วมันก็คือตัวแทนของความรักที่แม่มีต่อลูกโดยตรงอะค่ะดังนั้นผลงานชุดนี้จึงทำให้รู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งเลยของชีวิตของตัวดิฉันเองที่มันถูกถ่ายทอดออกมาผ่านผลงานศิลปะค่ะในเชิงลักษณะของสื่อผสมนะคะตั้งแต่งานถักงานปักงานดุนนูนและงานโครเชต์ค่ะมาหลอมรวมกันจนเกิดเป็นผลงานที่แสดงออกให้เห็นถึงห่วงช่วงเวลาที่มันผ่านเลยไปนะคะแล้วก็หวนรำลึกถึงบางชิ้นอาจจะเห็นแล้วว่ามันมีกลิ่นอายของความเศร้าเพราะว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้มีความสุขตลอดนะคะมันก็จะมีช่วงเวลาของความทุกข์ความเสียใจความผิดหวังและช่วงเวลาต่างๆเหล่านั้นมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะถ้าหากว่าเพียงแต่เราทำความเข้าใจนะคะแล้วก็ เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ค่ะ